น้องน้อง
ว่าไงครับพี่
น้องรับงานเท่าไหร่เนี่ย
สี่พันไป
โอเค สัดส่วนเท่าไหร่ครับสัดส่วน
อ่าหน้าอกร้อยยี่แปด
ทำสิ่งดีๆไอ้
อ๋อหน้าอกร้อยยี่สิบแปดค่ะส่วนสูงร้อยหกสิบหกค่ะน้ำหนักสี่สิบห้าค่ะ
โอ้โห ก็วันนี้นะครับรับน้องเขามาเขาทำงานแล้วก็มีมีป๋าเรียกป๋าจ้างงานเองแล้วนะก็เรียกไป สี่พันห้าร้อย เองก็ไป สี่พัน พี่เอาห้าร้อยหนูต้องทำงานดีๆนะเดี๋ยวพี่หางานให้ใหม่นะต้องดูแลป๋าป๋าให้ดีนะทำอะไรได้มั่งเนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้คนดูเขาดูหน่อยหนูทำอะไรได้มั่ง
หนูทำได้ทุกอย่าง
หนูจะเขินนะ
หนูไม่เขินค่ะ
โอเคไหนไหนหนูแบบเต้นให้ป๋าดูหน่อย
ได้ค่ะ
เออโอเค โอเคเอลดีนะ เอ้ยเอ้ยเออนี่แหละหนู feel แบบฝรั่งฝรั่งหน่อยไหมเต้นแบบฝรั่งฝรั่งอ่ะ
อ๋อ ฝรั่งเหรอ
ใช่ฮะ โอ้โหป๋าชอบเลยอ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหนูไปหาเฮียเขานะเฮียเขานั่งรอ
โอเคค่ะ
ไปป๋าหางานให้บ่อยๆนะ
ค่ะค่ะ
ไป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 ทวงทเวิร์กนี่ได้ไหมเนี่ย
อ๋อสบายมากค่ะ
โอเคเดี๋ยวป๋าหางานให้บ่อยๆนะดูแลดีๆนะอันนี้แขกพิเศษเลยแขก วี ไอ พี เลย
โอ้ย
เฮียค่ะ
มึงใครเนี่ย
เอาเนี่ยเฮียที่เฮียบอกผมไม่หาเด็กให้อ่ะสวัสดีครับทุกคนผมมีช่องดีๆนะครับผมมาแบ่งปันทุกคนนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับการสร้างรายได้เสริมนะครับสอนการสร้างรายได้เสริมนะครับแบ่งปันความรู้นะครับมีวิดีโอที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนะครับอีกอย่างนะครับผมศึกษาได้ฟรีนะครับดูวิดีโอได้ฟรีเลยนะครับใครสนใจนะครับผมหาความรู้นะครับหารายได้เสริมนะครับผมอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องพี่แทนนะครับผมแทน Official นั่นเองนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับไปติดตามได้นะครับที่ช่องพี่แทน Official นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน ช่องแทน Official ผู้ชายคนนี้เขาได้เที่ยวรอบโลก และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน และหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องทำงานหนัก อยากรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง ต้องไปกดติดตามช่องแทน Official นะครับผม
เฮ้ยเลิกพูดดิ
โอ้
เอา
ทำไมพูดกับหนูแรงจังอะ
เฮียเดี๋ยวเฮียเฮียใจเย็นนี่
ทำไมพูดกับหนูแรงจังอะครับพี่เอ้ย
แหมเฮียเป็นไงเด็กที่ผมหาให้เฮียชอบเปล่าเฮียชอบปะครับ
นี่ไฝจริงแล้วเนี่ย
จริงไม่ได้โม
นะไปจริงนะไม่ได้โมมา
กล้าเป็นบัดเลยท่อนบนนักมวยปะเนี่ย
เฮียชอบเปล่า
ชอบอยู่แต่ท่อนบนน่าจะเป็นนักมวยได้
หนูก็กล้าไม่ค่อยมี
ก็น้องคนนี้เพิ่งมาทำงานวันแรกเลยนะครับเฮีย
อ่า
อันนี้มาทำงานวันแรกก็ฝากตรงฝากตัวกับเฮียเลยนะ
ได้ค่ะเฮียหนูฝากตัวด้วยนะคะ
นี่ นี่ชื่อน้องเอ่อไข่ตุง
พี่ไข่ตุ้ง
ใช่ฮะนี่น้องไข่ตุง
เดี๋ยวขอเดินงานก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียเฮียอย่าเพิ่งแตะน้องนะแต่เฮียเดินดูงานรอบๆได้อ่ะหนูหนูเรียกมาให้เฮียดูเดินดูงานหน่อยนะเพราะว่าเฮียมาบ่อยแล้วเฮียจ่ายจริงแน่นอน
โอเค
เอาเฮียขำน้องเด็กหนูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เฮียชอบเฮียเลยแบบถูกใจไงหัวเราะแบบ
อ๋อเฮียชอบนะ อ๋อโอเคโอเคก็นี่นะครับผมเป็นหน้าตาของน้องเป็นไร
ขึ้น เอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นหน่อยนะโอเคก็มาทำงานวันแรกนะครับคนนี้
มาจากไหน
มาจากตุรกี
ค่ะหนูก็พูดไม่ค่อยชัดเลยนะนะ หนูมาจากประเทศตุรกี
น้องคนนี้ก็เป็นเอ่อ feel แบบใสๆอย่างเงี้ยแบบรักษาความสะอาดขนจักรแลไม่มีนะไหนดูหน่อย ปลาแรมปลาแรมไม่นับ
ไม่มันเป็นเทรนด์เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์เดี๋ยวเฮียเข้าใจมันเป็นเทรนด์
อ๋อ โอเค นี่นี่หนูหนูใส่ผมนี่ใส่ผมใส่ผมนี่
คันหูหน่อยคันหู
โอเค
โอ้นี่น้องน้องเจาะหูเลยเนี่ย
เฮีย เจ้าหูครับ
พี่คิดว่าขี้หูดำ
เดี๋ยวเฮียโอนเข้าบัญชีเอ่อของผมเลยแล้วกันเดี๋ยวผมให้น้องเอง
ได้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 
ก็ไม่แพงนะอ๋อสี่พันห้าสี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยบาท
โห
สี่พันห้าครับ
เสียมาก
ค่าสี่พันห้านี่ยี่สิบห้าชั่วโมง
โหหนึ่ง
เอาตายเลยนะ
หนึ่งวันกับหนึ่งชั่วโมงอะครับได้อยู่
ตายเลยนะบอกให้เอากูให้มันห้าร้อยแล้วนั่งแท็กซี่กลับบ้านไปไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียเขายังไม่รู้ไงว่า
แล้วไข่ตุงแล้วไข่ตุง
หนูทำอะไรได้เฮ้ย
ไอ
ไหนหนูลองแบบว่าร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงอ่ะ
อ่า
ก่อนจะเข้า
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวให้น้องเขาเอ่อร้องเพลงให้ฟังนะ
อ่ะ จัดมันสักหนึ่งซิงเกิลให้เฮียได้เข้าใจ
โอเค
ขออนุญาตนะ
ครับ
วาดเอาแหง
ต้องแมนบอกกูอีก
กินไปหรือเปล่าหมอ
อ้าว
วาดเอาแหง
อ้าว
กินมาไปหรือเปล่าหมอ
อ้าว
วาดเอาแหง
อ้าว
กินมาไปหรือเปล่าหมอวาดเอาแหง
อ้าว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้า
เอาเอา
ได้ไหมนะ
เอาเอา
ก็นี่เป็นเอ่อ basic basic ของน้องน้องทำได้หลายอย่างแล้วก็เป็นการเต้นแล้วกันนะการเต้นอ่ะเต้นแบบว่า
อ่ะ เฮียเฮียอ่ะเฮียชอบแบบ twerk อะไรเงี้ย
อ่ะได้ได้เดี๋ยวไปทีละ step อ่ะเป็นแบบ feel งานวัดก่อนแล้วกันอ่ะรำไทยรำอะไรอย่างเงี้ย
น้องน้องได้ปะ ตึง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 อ่ะตึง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 
เห็นไหม โอเค เห็นไหม ประมาณนี้นะครับน้องหนูทำได้หลายอย่างแล้วก็เป็นเอ่อ feel แบบว่าแบบ TikTok อ่ะ feel เต้น TikTok อะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างที่ตอบ
แล้วก็เป็น feel แบบเต้น TikTok อะไรเงี้ยน้องก็ทำได้หมดเลยอ่ะโอเคเอาน้องน้องหนู
จะไปดูกากะ ลุงจุด
ไอ้ไหนผมบอกแล้วนี่น้องของดีเยอะเอาดิน้องไหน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 
จะไปดูกากะไอ้สปอยกูนะ
นี่น้องก็ทำได้หลายอย่างเฮียชอบไหมครับ
ไอ้เด็กกูไอ้เดินน่ะอืมอ่ะ กูกู
น้องหนูทำได้หลายอย่างนะเฮียเห็นไหมน้องแบบยังยังแบบสวยใสอยู่นะเนี่ยแล้วต่อไปก็เป็น feel twerk อย่างที่เฮียชอบไง
อ๋อ
อ่าไหนหนูลองดิโอเคไปทีละ step เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮียจะทำอะไรครับ
เฮีย
ไม่พี่เห็นจักรแลน้องดำพี่จะทับแทนไง
อ๋อท้าให้อ่าท้า
เฮียครับอ่ะอืม
เออโอเคโอเคแล้วก็เป็น feel เอ่อ twerk แบบกำแพงกับกำแพง
อ่าเอ้า one two เอา one two three ไป
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออมันมามันมา
เออเฮียชอบปะเนี่ย
ชอบเฮียชอบอยู่
โอเค
มีเราเฮียสเปกแล้ว เฮียแบบอยากหัวปลาข้ออะไรเงี้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เห็นไหมนี่เด็กมันเป็นงานนะ
นี่ เฮียแบบชอบคนเอาใจ
นี่
มึงทรงเหมือนพี่บอยพี่บอย พี่บอยอเมริกา
อืม
หนูกลัว
หนูกลัวไงนี่
หนูอย่าไปกลัวดิ
เฮียตังเฮียตังเยอะ นี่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 เต้นดีเตียให้ตีบมามามา
เตีย เตียให้ตีบหนูเอาใจเฮียหน่อยหนูเอาใจ
เป็นการล้อเล่น ไม่เอาแล้วอีนี่มือไวเป็นการล้อล้อเล่นเหรอ
เป็นการล้อเล่นเป็นการเล่นกับแขกของน้องเขา
น้องปาล์มที่
ครับ
น้องเบมบอร์ดมาบอกว่าน้องเต้นท่าโก่งได้
ใช่ครับนี่โชว์ให้แขกเขาดู
พุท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  เฮียชอบเฮียชอบเฮียซื้อเลยเฮียซื้อเลยดีเอาไปเลยหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะเฮีย
เฮียชอบหน้าดีมาก
โอเค ไหม
เฮียขอบคุณค่ะเฮีย
อันนี้เป็นแค่ติ๊บนะสี่พันหนูก็ได้ต่างหากนะเฮ้ย เฮ้ยน้องขยะ เฮ้ย เฮ้ย
ได้หลายอย่าง
แล้วหนูแล้วน้องหนูเขาเล่นมุกได้นะเนี่ย
อ่ะ
มุกได้มุกตลก
ไวพจน์เพชรสุพรรณ
ไปถูกซะแล้วไงไปเวถูกซะแล้ว
เฮียอยู่คนเดียวเหงาๆใช่ไหมที่เฮียให้ปาล์มไป
ใช่ ใช่ครับเฮียก็ชอบสเปคเฮียถูกใจเขาค่ำคืนนี้เฮียก็สนุกกับน้องเขานะวันนี้นะ
แต่ว่าตีสี่ยังไงดูดิเออเดี๋ยวตีสี่ไปซื้อซีมาแล้วเฮียจะท้าให้เกินเต็มหลังเลย
เป็นไรอ่ะ
ขี้เกินเต็มเลย
อ้าว
มี
ไม่ดูแลเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษเฮียผมผมลืม
เฮียขอดูช่วงล่างหน่อยนะได้ไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียค่อยไปดูในห้องแล้วกันเช็คมันดีแล้วคนนี้แต่ว่าข้างหลังลืมเช็คน้องหนูโอเคกับเฮียบ้างเฮียเป็นคนสนุกนะ
เฮียดูได้แต่เล็บน้องดำไปหน่อยนะ ไม่ขุดได้มา
เล็บทามาแล้วทาเล็บเจลมาแล้วมันจางคราวนี้
โอเคน้องหนูเฮียชอบเห็นไหมเฮียเล่นชอบเลยอ่ะ
ชอบชอบชอบน้องเขามีอารมณ์ดี
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะก็เดี๋ยวเฮียยังไงเฮียก็เหมือนเดิมนะถ้าน้องชอบน้องเดี๋ยวรอบหน้าเฮียติดต่อผมมาได้เหมือนเดิมเลย
ได้ได้ได้
น้องก็ไม่ค่อยได้รับงานใครหรอก อ้าวตบน้องใหม่อ่ะ
ไม่เทสดูไง
อ๋อ น้องเขาก็ดูชอบเฮียนะ
ก็ไม่เฮียดู ก็ไม่เฮียดู
ก็เฮียฝากดูแลน้องด้วยนะวันนี้
ไป
ไปเลย
กูอายเขาที่ผายเลยบอกให้
เฮ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดเวลาเฮีย
อะไรอ่ะ
หมดเวลาน้องกลับเร็ว
เอ้า
ไปแล้วครับสวัสดี
เวลา
สวัสดีครับเหรอ สวัสดีครับเหรอเฮ้ยอะไรนะสวัสดีครับใช่ไหม
ไม่คิดด้วยค่าน้ำมันกลับบ้าน
พอพอพอเฮียเฮียพอพอพอ
เดี๋ยวนี้ขายสังขารนะเดี๋ยวนี้นะ
เอามันพูดเฮีย
เอามึงเอาไหมล่ะ
เอาเอาเอาดิเอาดิไอ้ไอ้มึงเอาดิ
ตั้งคืนมา
อย่าไปคืนแม่งเอาเลยมึงเอาเลย
ใครจะกล้าสู้มันถอนน้ำมวยขนาดเนี้ย
น้องมวยด้วย ก็เดี๋ยวถ้าเฮียชอบเฮียติดต่อนะ
เอาอีกแล้วอ่ะเอาคนอื่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อน้องคนนี้ก็เป็นเชิงเออ เออ
มีเชียงนักมวยนี่
เฮ้ย
ไม่รู้เชียร์ว่าผมทรงนี้ก็สวยดีนะ
โอเคโอเคก็เฮ้ยเพื่อนเฮียนี่ที่เป็นลูกครึ่งอ่ะเพื่อนเฮียนะไง
ฮะ ไอ้ตุ๋ย
เออไอ้ตุ๋ยนี่เดี๋ยวพาไปรู้จักรอบหน้าไอ้นี่รวยไม่ใช่เล่นนะแต่จะตัวตัวน้อยกว่าเฮียหน่อย
อ๋อมันขี่แลมโบ
นี่ยังไง
บ้านมันคฤหาสน์
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเนาะรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาถ่ายตุ๋ยไอ้ลูกครึ่งลูกครึ่งไอ้นี่ก็รวย
รวยไอ้นี่รวยหน้าหน้าออกฝรั่งหน่อยมันน่าจะชอบเองอ่ะดูสีผิวมันอาจจะ
เออเฮียเฮีย ใช่ใช่ชอบไทยไทย
ชอบโทนโทนแบบว่าแบบ
ชนชนเอเชียเออมันชอบ
โอ้แล้วผอมๆบางๆนี้นะมันเอาตายนะ
ชอบเลย โอ้โหได้นะมันมันลูกครึ่งเลยนะ
เอาตายนะ ซื้ออันนี้ให้ดี สีมาไม่ทาตูด เพราะอะไรอ่ะ
ไปไปไหนก็ไปไป
อย่าไปหาเดินที่ไหนนะแต่งตัวงี้นะก็ซ้อมมึงนะ
เออ
มันพูดมากเลยขอโทษ
เออ